ค่ะมาพบกับช่องแม่น้องเหมย ชาแนล นะคะ
ได้อะไรมามั่ง
วันนี้ไปโลตัสไปวัสันมาเดี๋ยวมารีวิวว่าได้อะไรมานะคะ อย่างแรกได้เป็นน้ำตบศรีจันทร์ค่ะ อันนี้มันหายากมากๆเลยก็หาเจอแล้วนะคะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ไม่เป็นไรเกินงบมานิดนึงแต่ว่ามามีก็ออกให้ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นโลชั่นทาผิวของนิเวียนะคะ เอิ่ม
ไม่ต้องบอกยี่ห้อขนาดนั้น
ก็บอกไปว่าช่างมันก็รีวิวไง ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็น
ไม่ได้ค่าโฆษณาไง
ก็จะเป็น เอ่อ มันคืออะไร มันคือทรีทเมนต์ ทรีทเมนต์
ว่านหาง
บำรุงผมนะคะ
ว่านหางจระเข้ไหม
ใช่ เป็นว่านหางจระเข้นะคะ มันคู่กับอันนี้ ต่อไป แชมพู ทรีทเมนต์แชมพูนะคะ นี่
แต่ตอนนี้
ได้ละ อันนี้แปดสิบบาท
สิบโมง
อันนี้หกสิบห้าบาท ได้ราคาตอนลด คือแบบดีมาก
อยู่
ตอนจริงๆไม่ได้ ไม่ได้จะได้อันนี้มานะ ไม่ได้ ไม่ได้จะซื้อสองอันนี้มา แต่ว่า ไปหาของที่อยากได้ไม่เจอ ก็อยู่ดีๆไปเจออันนี้นะคะ <gasps> อยากลองแกะ <laughs> มันจริงๆดูแค่เซรั่ม เซรั่มมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น ซื้อได้แต่มันก็เกินงบ ก็หันมาเจออันนี้ก็เลยหยิบมา ตอนแรกเจอตัวเทสก่อนแล้วก็เปิดเจอเป็นกล่องเรียวๆเหมือนกับน้ำตบที่อยากได้แล้วก็เจอจริงๆ อยากได้มานานแล้ว ตั้งแต่ใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เปิดบ่ออกแล้วบัดนี้ ไม่กล้าเปิดแรงเดี๋ยวมันหักแกะแล้ว นี่นะคะ ตื่นเต้นมาก ไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้มาก่อน ดีใจอ่ะ ก็คือคุ้มอยู่เด้อว่าบ่ได้ อันนี้โลชั่นก็ตอนแรกซื้อแค่สามอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าถ้าซื้อครบจำนวนนี้ก็ซื้ออันนี้อีกก็จะคุ้มก็เลย
อายาอายาอายา
เอาอันนี้มาด้วย อยากได้แปรงแต่งหน้ามากกว่าแต่มันไม่ มันไม่คุ้ม จบคลิปได้ยังคะ ฮะ ฝากกด
ตอนนี้จะไปไหนอ่ะ
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านค่ะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่น้องเหมยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็จะ